สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ พี่ใหญ่ของเรานะคะ พลายศิริมงคลกับพังวาสนานะคะ ควานออสพามาสปาโคลนนะคะ เพื่อผิวพรรณที่ดีและ ปลอดภัยจาก ยุงกัดนะคะ วันนี้มาสปาผิวกัน นี่คือความสุขของช้างนะคะ ช้างหาความสุขให้ตัวเองไม่ได้นะคะ แต่จะเป็นควานเท่านั้นที่หาความสุขให้กับช้าง โอ้ย เย็นสบายเลยนะคะ ดูพังวาสนาเล่นนะคะ โอ้ย อากาศร้อนนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงบ่ายโมงแล้วนะคะเนี่ย เดินมาจากบ้าน โอ้โห ดูพังวาสนาเล่นนะคะ ต่ำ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  นี่คือความสุขของช้างนะคะ ควานออสให้พี่ใหญ่ นอนลงนะคะ เรียกวาสนามาแล้ว ดูพี่ใหญ่ของเรา โอ้ย หลับลง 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 โอ้ย สบายเลยนะคะ ให้วาสนาทำอะไรนะ ให้วาสนาเอาแล้ว โอ้ย นอนลงให้ ภรรยาถูตัวเองนะคะ ดูนะคะ โอ้ย สบายสบายนะคะ ดูวาสนาของเรา โอ้ ขาเหยียบเลย โอ้ย ดูพี่ใหญ่ก็นอนให้ภรรยาตัวเองถูตัวนะคะ โอ้ย ความสุขของเขานะคะ สุดยอดเลยนะคะเนี่ย หาดูได้ยากมากๆเลยนะคะ ถ้าควานไม่ทำให้ก็ช้างก็ไม่มี ก็ไม่สามารถทำเองได้นะคะ เอาเต็มที่พังวาสนา วันนี้ได้นอนไปแล้วสักพักช่วง 11 โมง มาช่วงบ่ายนี้มาสปาโคลน เอาถู ถูเร็วๆ ถูตัวเองด้วย ถูพี่ใหญ่ด้วย เอา โอ้ <laughs> พี่ใหญ่ของเรานอนนิ่งเลยนะคะ โอ้ <laughs> ถูเลย วาสนาจัดหนักเลยนะคะ วาสนา เย็นสบายเลยนะคะเนี่ย ผิวพรรณเต่งตึง มีน้ำมีนวลนะคะ โอ้ยดู พากันทำอะไรกัน วาสนาถูก่อน นอนก่อน ทั้งถูทั้งเล่นโคลนเลยนะคะ ดูพังวาสนา โอ้วัด พี่ใหญ่ลุกแล้ว พี่ใหญ่ อ้าว ถูด้วย คันเหมือนกัน โอ้โห ลุกแล้ว ลุกแล้ว นอนนานแล้วพี่ใหญ่ว่า โอ้ยวาสนาถูยังไม่สะใจเลย วาดถอยวาดถอย ให้ภาพบรรยายเลยนะคะเนี่ย
วัดวัดถอยวัด วัด
โอ้เต็มที่เลยพี่ใหญ่เย็นสบาย สบายเนื้อสบายตัว อากาศร้อนนะคะวันนี้ช่วงเช้านึกว่าแต่ฝนจะตกนะคะไม่ตกเลย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนถอยมาถอยจีน่าขี่ ถอย ให้เล่นนี่ไม่ยอมเล่นเลยนะคะพังวาสนาสุดยอด มึนมากช้างเชือกนี้ โอ้ยไปเอาหัวถูพี่ใหญ่ เอาพี่ใหญ่ก็ถูเอง <laughs> ถูกันไปถูกันมานะคะเนี่ย โอ้ย ดูพลายศิริมงคลนะคะ วาสนาก็คัน เอาหัวถูหัวเอา เอา เอาโอ้ยรักกันมากเลยนะคะ ไปไหนไปด้วยกันตลอดนะคะคู่นี้ หวานซะไม่มี เอา <laughs> โอ้โห เนี่ยดูพี่ใหญ่ จับหูตัวเองด้วยนะคะเนี่ย ดึงโซ่ดึง วัดดึงวัด พี่ขอถูหน่อย พลายศิริมงคล ยืนนิ่งๆ ว่าถอยว่าถอย ไม่ฟังแล้ว พี่ใหญ่ไม่สนใจเรื่องกินนะคะสนใจเรื่องเล่นสปาโคลน ส่วนพังวาสนาเนี่ยเรื่องกินเรื่องใหญ่ก่อน ชื่นใจ เล่นด้วยจับใบหูตัวเองด้วย เดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้ไปถูต้นไม้แล้ว ดูควานออสนะคะ เก็บกวาดบริเวณที่ผูกช้างก่อนนะคะ โอ้ยคันนมพลายศิริมงคล ถู โอ้ย ความสุขของช้าง ไปแล้วนะคะ เรียกไปถูแล้ว นี่อันดับแรกถูหัวก่อน คันที่หัวมาก สงสัยเหาจะเลอะเหาจะเยอะนะคะพลายศิริมงคล คันหัวอย่างเดียว โอ้วาสนาไปไหนแล้วนะ จับจองคนละต้นนะคะ ดูพี่ใหญ่ของเรา ไม่สนนะคะจะถูอย่างเดียวพี่ใหญ่ ดูพังวาสนา วันนี้เอาความสุขเล็กๆน้อยๆของช้าง พัง วาสนากับพลายศิริมงคลมาฝาก FC นะคะ ด้วยการได้เล่นสปาโคลนนะคะโอ้พี่ใหญ่ยกขาหลังโอ้ <laughs> โอ้สุดยอด โอ้ยคันตูดด้วย วันนี้มายืนหลับนะคะพังวาสนามายืนหลับที่ ทุ่งนา ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าเขาคิดได้ ถ้าช้างพูดได้เขาคงจะ บอก ควานว่าก็ต้องขอบคุณควานโอ๊ตนะคะ ที่ พาผมกับพังวาสนามาเล่นสปาโคลนนะคะ ถ้าเขาคิดได้ก็คงจะพูดแบบนี้นะคะ ถ้าเขาพูดได้นะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ